เอาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะ เพื่อนๆทุกคนไอ้ไม่ใช่ทุกคนเดี๋ยวหลายคนนะครับผม กิจกรรมนะฮะบั๊กนะครับผมเกม Dekaron นะฮะกิจกรรมบั๊กนะครับผม บั๊กก็คือในโทรศัพท์นะถ้าเข้าไปนะ ก็จะมีกิจกรรมBattle Pass นะครับผมเต็มเลยฮะแต่ว่าในคอมไม่มี วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้นะครับผม วิธีการแก้ของผมก็คือง่ายมากครับผม ตอนนี้นะฮะออกเกมไปก่อนออกเกมไป ออกเกมมาปุ๊บ เข้ามาที่ตรงนี้นะฮะ Control Panel หรือว่าภาษาไทยแผงควบคุมนะผม กดคลิกมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ มาที่ ภูมิภาคนะครับผม แล้วก็ใส่ออ่างตัวเดียวกดออ่างตรงไหนก็ได้นะครับผม กดออ่างหนึ่งตัว แล้วก็เลื่อนดูนะตรงอังกฤษนะครับผม อังกฤษอันไหนก็ได้นะครับผม เอาผมจะไปเอานี่นะ กดไป แล้วก็เข้าเลย เข้าเกมเลย แต่เวลาจะเป็น PM นะผม แต่เวลาก็ตรงกับเรานะฮะ ลองกันจะได้ไหม เครื่องช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเปิดหลายเกมนะฮะ โอเค ก็ได้หรือเปล่า ผมอยู่เซิร์ฟ เอเชีย2นะ1-7นะผม เซิร์ฟสุลต่านนะฮะ ไม่รู้คนชวนเข้าเยอะฮะ ก็เข้าไปเล่นนะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม นี่นะผม นี่นะผมขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ นี่ขึ้นแล้วเห็นไหม นี่ตรงนี้ปกติมันจะมีแค่นี้นะผม แค่นี้กับ อันไหนอะ อันไหนอะ เห็นไหมเห็นไหมมันจะขึ้นแค่2อันนี้นะครับผม มันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็จะมีอันนี้เพิ่มมา แล้วก็จะมีบรรลุเลเวลขึ้นมา ใช่ไหมฮะ เห็นไหม แล้วก็จะมีอันนี้ขึ้นมาอีก เห็นไหม จริงๆผมเล่นมาเลยนะครับผม ผมเล่นมาจนเลเวล32แล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้ปลดให้นะผม ต้องรอเวลขึ้นอีกนะฮะ ต้องรอเวลขึ้น1เวลนะผม มันน่าจะปลดให้นะตรงนี้นะ ครับผมวันนี้ก็มีสอนแค่นี้ครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่ากิจกรรมมันบั๊กแก้ยังไงนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะผม